จะเป็นเมนู Rock Lobster นะครับ ส่วนนี้จะเป็นเนื้อวากิวนะครับ อันนี้คือแซลมอนนะครับ อันนี้คือชีสต่างๆนะครับ ที่เขาจัดเป็นเซตมาพร้อมกับพวก cold cut ต่างๆ อันนี้จะเป็นสเต็กนะครับ อันนี้จะเป็นขาแกะ อันนี้คือ lobster linguine นะครับ สวัสดีครับผมบูมทาริส <laughs> ไม่ใช่นะ สวัสดีครับ เราอยู่กับ Channel ลายแทงนะครับ ถูกช่องแล้วนะครับ กับผมโอนะครับ ที่วันนี้เราจะมารีวิวอาหารการกินแบบที่ real ๆมากๆนะครับ คือเมื่อกี้จริงๆไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าหืมลม คือเห็นตัวเองในเนี้ยแล้วแบบโอ้โหนึกว่าดูช่องบูมอยู่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Hyatt Regency นะครับ ที่ Spectrum Rooftop นะครับ ตรงนี้จะเป็น สาม ชั้นที่จะมี ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ด เนี่ย ชั้นที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยก็จะเป็นห้องอาหารโซน indoor ส่วนชั้น สามสิบ ก็คือจะเป็นโซนตรงนี้นะครับ ส่วนตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น สามสิบเอ็ด นะครับ ชั้น สามสิบเอ็ด เนี่ย ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเขาทำเป็นฟังก์ชันสำหรับ private อยู่นะครับสำหรับใครที่เราจะมีอีเวนต์อะไรก็ตามเนี่ยมาสามารถติดต่อที่นี่ได้นะครับ มาจัดเป็นอีเวนต์ตรงนี้ได้เหมือนอย่างบรรยากาศที่ใส่เข้าไป แล้วก็เขาจะเปิดเป็น Public นะครับสำหรับให้ใครก็ได้มาที่เนี่ยนะครับมาทานมื้อค่ำนะครับ แล้วก็มานั่ง drink ตรงนี้นะครับ หลังจากเดือนตุลานะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าเปิดวันไหนก็เดี๋ยวผมทิ้งเว็บไซต์กับเพจเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ค่ะ ก็คือว่าเมนูที่ spectrum นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของอาหารเนี่ย ก็จะมีทั้งแบบเป็น Western menu ที่เป็นเหมือนอาหารแบบ main course นะคะ แล้วก็จะมีแบบในส่วนของ snack ด้วยที่เป็น sharing plate ก็คือเอามาแชร์กันได้ใช่
อ๋อ อันนี้ก็คือ snack ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกับว่าสำหรับทานหนึ่งท่านก็ได้หรือว่าจะเอามาแชร์ก็ได้ เพราะว่าที่เนี่ยเราจะแบบเน้นเสิร์ฟแบบสบายๆ ก็คือทุกอย่างจะเสิร์ฟเป็นแชร์หมดเลย ก็ได้ด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ
เครื่องดื่มตัว Signature Cocktail อะค่ะ ก็คือจริงๆ สูตรเนี่ยจะอ่าจะคิดค้นมาจากบาร์เทนเดอร์ของที่นี่เลย ก่อนเปิดใช่เหมือนกับเป็น
อืม
assignment ให้บาร์เทนเดอร์เนี่ยคิดค้นสูตรขึ้นมา ก็จะมีส่วนผสมของความเป็นไทยนิดนึง อย่างเช่น hole in one อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ส่วนผสมของใบมะกรูด หรือว่า Mad Mango ก็จะใช้ส่วนผสมของเหล้าที่แบบ infuse ไปกับพริกอืมแล้วก็ถ้าเครื่องดื่มทั่วไปก็จะมีไวน์เบียร์แล้วก็ที่จะมีไทย craft beer ด้วยอย่างเช่นชาละวันอะไรอย่างงี้เป็นต้นค่ะ
อ๋อ
ราคาก็เริ่มต้นแค่ สองร้อย เท่านั้นเองใช่ค่ะ
อันนี้อย่างแรกเรามาดูกันที่เครื่องดื่มก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นพวกนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูค็อกเทลนะครับ ไม่แน่ใจอันนี้ค็อกเทลหรือม็อกเทล ก็จะเป็น cinnamon กับส้ม cinnamon ก็คือไอ้ก้านๆเนี้ยนะครับที่ปกติเขาใส่ไปในเครื่องแกงพะโล้ แอลกอฮอล์ชัดเจนมีกลิ่นหอมของส้มกลิ่น cinnamon นิดนึงเหรอ คนชอบน่าจะชอบนะคล้ายๆกินไอติมแท่งยาวๆรสโค้กอะที่มีกลิ่นส้มขึ้นมานิดนึงมันจะหวานแบบแบบไอติมรสโค้กอะนะครับแล้วก็มีกลิ่น cinnamon ขึ้นมาเป็นหอมๆนะครับแล้วก็มีความขมตัดปลายนิดหน่อยนะฮะส่วนอันเนี้ยจะเป็นต้มยำคือเขามีไอ้นี่มาด้วยอะคล้ายๆเงี้ยพริกกับเกลือเหรอคือเวลาเรากินเราต้องกินฝั่งนี้ใช่ไหม ไม่ได้มีกลิ่นเยอะมาก ถ้าดื่มด้านเนี้ยนะครับจะรู้สึกถึงรสเค็มๆเข้าไปที่ปากก่อนแล้วก็จะมีกลิ่นที่ <laughs> กลิ่นที่เป็นความหวานอ่อนๆแล้วก็หอมขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าดื่มด้านนี้หมดเลยเนี่ยมันก็จะรู้สึกเค็ม พอมาดื่มอีกฝั่งนึงเนี่ยก็เป็นรสชาติหวานอมเปรี้ยวเบาๆนะครับไม่ค่อยรู้สึกถึงความแอลกอฮอล์ไม่แน่ใจว่านี้มีแอลกอฮอล์ไหมคือมันเป็นบรรยากาศ rooftop นะครับด้านบนนี้เราก็จะเป็นมีจากหลายๆเพจมานะครับโซนนี้ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้จ่ายค่าใช้จ่ายมาทานเองแต่ว่าเราจะรีวิวรสชาติแบบ real ๆเหมือนเดิมนำเสนอแค่ว่าที่นี่มีอะไรแค่นั้นนะครับเป็นบรรยากาศที่รีวิวแบบแปลกใหม่ปกติเราจะนั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมครับแต่ว่าเนี้ยมันเป็นบรรยากาศของ rooftop นะครับที่เป็นเมนูที่สั่งมา sharing กันก็คือกินด้วยกันนั่นเองดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่ะอันนี้เขาจัดมาให้เป็นแบบนี้คือเวลาเรามาปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยบรรยากาศมันก็จะเป็น feeling อารมณ์เนี้ยนะครับแล้วก็อ่ะเอาจานมาอันนึงแล้วกันแล้วก็ หยิบอาวุธของเรามีดหนัก ช้อนพูดทำไมรู้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ส้อมนะฮะความ balance ของไซส์ไม่มีนะ <laughs> งั้นเราขอเริ่มจากอันนี้แล้วกันเป็นเมนู lobster tail เอาใหม่อันนี้จะเป็นเมนู rock lobster นะครับอันนี้จะมีเครื่องแบบนี้มา หลายๆอย่าง เนี่ยฮะ ความรู้สึกตอนหั่นขาดง่ายเดี๋ยวชิมนี้ก่อน คือความสัมผัสของเนื้อเนี่ยตั้งแต่ตอนหั่นกับตอนกินเนี่ยไม่ได้เป็นความกรอบแต่จะเป็นเนื้อกุ้งที่เป็นกุ้งใหญ่ที่ค่อนข้างไปทางนิ่มๆนะครับถ้าเราเอาอะมะเขือเทศ มากินด้วยเมื่อกี้คือเนื้อสัมผัสของตัว Rock Lobster นะครับแต่เดี๋ยวทีนี้เรามาดูสัมผัสรสชาติบ้าง เวลากินรวมๆกันเนี่ยความหวานของมะเขือเทศอมเปรี้ยวนิดนึงอ่ะมันขึ้นมาทำให้ชูรสชาติของ lobster rock lobster ตัวนี้ขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีความเค็มอ่อนๆในตัวนะครับรสชาติจะไปทางนวลๆแล้วจะไปทางรสเบาๆมากกว่านะครับส่วนนี้จะเป็นเนื้อวากิวนะครับเขาจะหั่นเป็นลูกเต๋ามาสำหรับให้เราเนี่ยจิ้มแล้วก็ sharing กันได้เลยตรงนี้เป็นเห็ดกับชีสอ่านี่นะฮะความสุกก็ประมาณนี้นะครับค่อนข้างไปทางน่าจะ medium rare เนื้อดี หอมเนื้อไม่มีกลิ่นสาบเลยนุ่มไม่ได้นุ่มแบบละลายในปากมีความหนักของเนื้อแล้วมีความหนักของรสชาติผ่านการปรุงที่ทำให้มีความเค็มอ่อนๆแล้วก็หอมหอมตัวน้ำมันแล้วก็มีพริกไทยเป็นเนื้อที่รสชาติหนักมีรสชาติให้ให้ได้สัมผัสเยอะนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นชีสนะครับที่เขาหั่นมาแบบนี้แล้วก็มีเห็ดเดี๋ยวลองกินด้วยกันดีกว่ามีชีสมีผักแบบนี้ นี่นะครับ กินเพลินมากอ่ะ <laughs> ไม่มีความผักไม่ได้ขมเลยชิ้นมีความนวลขึ้นมานิดนึงเนื้อส่วนที่เป็นติดมันที่เป็นเส้นเอ็นแทรกตรงนั้นจะมีความต้องเคี้ยวนานนิดหน่อยนะครับอันนี้คือแซลมอนนะครับแล้วก็มีซอสตรงนี้
ค่ะ
นี่นะครับความสุกของแซลมอนก็ประมาณนี้ให้ดูจากสีอย่างนี้เลยเดี๋ยวลองจิ้มอันนี้ดูนะครับเป็นซอสครีมครีมหนักนิดนึง อืมเป็นซอสที่มีรสเปรี้ยวแซลมอนมีความนุ่มกำลังดีนุ่มอ่ะคือแซลมอนเขาไม่แห้งเกินไปนะครับแล้วความมันของแซลมอนเนี่ยกับความเค็มอ่อนๆในเนื้อของเขาเนี่ยมันตัดกับความเปรี้ยวอมหวานนิดนึงของซอสได้ดี ตัวซอสเนี่ยจริงๆพอกินแล้วเนี่ยเนื้อไม่ได้หนักมากนะครับมันเป็นสัมผัสที่ยังมีความเบาของตัวซอสมันอยู่กึ่งกลางระหว่างซอสที่ใสเลยกับหนักนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็จะเริ่มมืดแล้วนะครับเราก็จะเห็นจากวิวตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิวที่เราสามารถกินอาหารนั่ง drink แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสามสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นชั้นบนสุดบรรยากาศด้านล่างนะครับนี่คือชั้นสามสิบนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นชั้นยี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นโซน indoor นะครับอันนี้คือชีสต่างๆนะครับที่เขาจัดเป็นเซตมาพร้อมกับพวก cold cut ต่างๆปกติเราเป็นคนที่กินชีสไม่เป็นเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวจะต้องลองให้ดู cold cut เอาไว้กินกับของดองส่วนชีสกินกับพวกถั่ว นี่เขาก็มีขนมปังมาด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลองชีสแต่ละอย่างก่อน กำลังจะเริ่มจากอะไรดีอ่ะลองจาก cold cut ก่อนละกัน นี่นะฮะ เรากินกับ อันนี้แล้วกัน อุ๊บกินไม่เป็นอ่ะ ก็ cold cut เนี่ยมันจะมีความเหนียวในตัวของมันเองเนาะตรงส่วนที่เป็นลายมันแล้วก็มันจะมีความเค็มขึ้นมาดังนั้นเนี่ยการที่เรากินกับของดองมันทำให้ความเปรี้ยวขึ้นมาตัดรสชาติตรงนี้ได้มันทำให้ไม่เค็มมากจนเกินไปเวลาการกินอาหารไม่ควรเอาส้อมมาตรงนี้นะครับโดยเฉพาะมีดเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งนะครับอันนี้จะเป็นอีกอันนึง ครั้งนี้ลองชิมกับอันนี้จะเป็นมะกอกดองอันนี้เป็นแตงกวาดองถ้ากินหมดนี่เลยจะใหญ่ไปไหมอ่ะมีแต่ต้องลองเท่านั้นถึงจะรู้ ตัวซาลามี่เนี่ยจะเค็มกว่า Parma ham Parma ham จะเหนียวกว่าซาลามี่ส่วนมะกอกดองอันเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวที่น้อยกว่าแตงกวาดองแต่มะกอกดองจะมีความฝาดลิ้นมากกว่าดังนั้นเนี่ยส่วนตัวจะชอบกินกับแตงกวาดองมากกว่าแล้วก็ชอบกินอันนี้มากกว่าซาลามี่นะครับ แล้วก็ด้วยความสูงระดับบนนี้นะครับไม่มีสัญญาณคือมีแต่เหลือขีดเดียวนะครับชีสเนี่ยตรงนี้เขาจะจัดเรียงมาให้สี่อย่างนะครับเดี๋ยวอันนี้ออกเกะกะ <laughs> อันนี้เขาจะมีอันนี้เป็นบลูนะครับใครที่แบบไม่ได้กินชีสมาบลูชีสนี่คือที่สุดกลิ่นของชีสนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคนกินชีสจัดๆมากบลูก็ละเอาไว้นะครับแต่ว่าก็รู้จักอยู่อันเดียวเพราะมันดังมากนะครับเดี๋ยวดูนะอันนี้จะเป็นชีสที่มีความเกือบเกือบเยิ้มๆหน่อยเห็นไหมแล้วด้านนอกอ่ะมันจะมีผนังใช้คำว่าผนังไหม อ่า แล้วก็เอาผลไม้อบแห้งด้วยอันนี้เป็นสตรอเบอรี่อบแห้งน่าจะดอยคำหรือเปล่าเออชีสแบบนี้เราเห็นมาหลายที่ก็จริงนะแต่ว่าอันเนี้ยตรงขอบเนี่ยมันมีความเยิ้มกว่าที่อื่นนิดนึงถ้าใครรู้จักชีสก็ทิ้งข้อมูลเอาไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะ ชีสอันเนี้ยเป็นชีสที่มีความเค็มอ่อนๆเค็มขึ้นมาช้ามากพอเข้าไปในปากเนี่ยสิ่งแรกที่ได้รับคือความหอมก่อนไม่เหม็นเลยมันจะเป็นความหอมขึ้นมาก่อนแล้วมันจะเป็นความนวลมันๆของชีสเข้ามาแล้วความเค็มจะตามมาที่หลังสุดเสร็จแล้ว สิ่งที่ตามมาอีกคือความหวานของผลไม้อบแห้งมันขึ้นมามันทำให้มีรส สัมผัสที่หลายรสชาติมากๆมี texture ความกรุบของถั่วดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าเวลากินชีสเนี่ยนะลองกินกับผลไม้อบแห้งแล้วก็ถั่วดูอันนี้สำหรับคนเริ่มต้นกินชีสเนี่ยอันนี้โอเคเข้าท่าเลยอันต่อไปอันที่สองเดี๋ยวจะลองอันนี้นี่อันนี้เป็นชีสเหมือนในในการ์ตูนที่อันนี้เป็นชีสที่เนื้อแน่นตัดเหมือนตัดชีสเค้กทำนองนั้นนี่แล้วก็ผลไม้อบแห้งแล้วก็ถั่วด้วย กินให้ครบ มีความหอม ผสมเหม็นชีสขึ้นมามันจะเป็นกลิ่นเหม็นชีสขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ได้รุนแรงมากรสสัมผัสเค็มกว่าอันเมื่อกี้ นะครับนิดนึงแต่มีความนวลนวลละมุนน้อยกว่านี้อันนี้บ้าง อันนี้เป็นชีสที่แบบ นุ่มๆไปเลยเหมือน เหมือนเป็นวิปครีมอะรู้สึกทั้งอันมันเยอะไปอะ แต่มันหั่นไม่ขาดกินเถอะทั้งอันอันนี้มันจะเป็นชีสแบบนุ่มๆมากเลยอะ ดูนะเรานะจะรู้นะ คือเนี้ยเนื้อสัมผัสเบาคล้ายๆกินอะไรที่เป็นครีมแต่ความรู้สึกคือมันเหม็นอันดับที่สามแล้วกลิ่นมันติดอยู่ในปากค่อนข้างนานกว่าเพราะส่วนตัวเราไม่ใช่คนที่ว่างๆนั่งกินชีสนึกออกไหมถ้าเป็นคนที่กินชีสเขาจะกินอันนี้จะเป็นบลูบลูชีสเลยอะ ลองสักครั้งในชีวิตให้รู้จักบลูชีสก็พอนะครับ <laughs> กลิ่นมันขึ้นมาตั้งแต่แตะลิ้นตั้งแต่แตะริมฝีปากเลยอะแล้วทิ้งไว้นานด้วยอันนี้น่าจะเป็น sparkling wine ใช่ไหมนี่มันมีก็เป็น sparkling ปกติเลยมีฟองผุดๆนิดนึง <laughs> ปกติเราไม่กินแอลกอฮอล์เนาะแต่นี้ขมอ่อนขมไม่ได้รุนแรงมีความซ่าๆนิดนึงหวานนิดหน่อยอันนี้คือน่าเป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดแต่เขามากับน่าจะอะไรอะวาซาบิเหรอ ไม่ใช่วาซาบิเป็นความรู้สึกเหมือนมันๆอะแล้วกลิ่นมีกลิ่นเหม็นเขียวนิดนึงมันๆนวลๆรสชาติไม่ได้เด่นไปทางไหนแต่จริงๆอ่ะเราว่ามันเหมาะสำหรับการบีบมะนาวนั้นเราขออนุญาตคนอื่นบีบมะนาวนะครับ มันน่าจะอร่อยอ่ะมีบริเวณด้านบนนะครับด้านล่างก็จะเป็นวุ้นเส้นเหมือนบนโจ๊กนะฮะขอลองจิ้มกับอันนี้ด้วยอ่ะ แป้งกรอบดีไม่ได้อมน้ำมันมากแป้งบางมีความกรอบพอบีบมะนาวแล้วมีความเปรี้ยวตัดกับความนวลอ่อนๆของตัวซอสที่ไว้จิ้มใช้ได้คือมันเป็นเมนูกินเล่นจริงๆเราจะนั่งกินก็ได้นะครับแต่ว่าจานมันย้ายไปย้ายมานิดนึงเพราะมันเป็นเมนู sharing แล้วเขาก็ถ่ายภาพกันตรงนู้นนะครับเราก็เพิ่งเคยรีวิวที่บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับครั้งแรกเหมือนกันเนาะแล้วบรรยากาศคลิปนี้ก็จะแปลกๆหน่อยอันนี้จะเป็นสเต็กนะครับเราก็เพิ่งรู้ว่าไอ้แท่งนี้มันคือไฟ เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆก่อนเขาจะเสิร์ฟมากับเฟรนช์ฟรายแล้วก็มะเขือเทศเฟรนช์ฟรายดูด้วยตาเนี่ยไม่อมน้ำมันนะฮะ ความรู้สึกของเนื้อชิ้นนี้หอมตั้งแต่เอาเข้าไปใกล้ๆปากนุ่มกว่าเนื้อที่เป็นลูกเต๋าลองจิ้มกับซอสนี้ อืมตัวซอสความรู้สึกเปรี้ยวแต่ไม่ได้เปรี้ยวมากไม่ได้มีรสอื่นเค็มไม่มีจะเป็นเปรี้ยวขึ้นมาแต่ไม่ได้ไม่ได้กระโดดมันจะมีเปรี้ยวกับนวลนิดนึงอ่ะส่วนตัวเนื้อเนี่ยหอมแล้วก็หอมถ่านนะครับมีความเป็นเนื้อย่างแต่มีความนุ่มแล้วก็คุณภาพของเนื้อใช้ได้เป็นไฟ นิ่มมีกรอบนอกนิดนึงแล้วก็มีความเค็มอ่อนๆของเกลือนิดหน่อยไม่เค็มมากอันนี้จะเป็นขาแกะคืออันนี้ไม่ใช่แบบมาเสิร์ฟแบบนี้นะครับคืออันนี้ผ่านการ sharing กันมานิดนึงแล้วเป็นขาแกะที่ตุ๋นมานุ่มนะครับตัวขนาดใช้แค่ส้อมจิ้มนะแต่ว่ามีดหายแต่ความนุ่มได้อยู่นะนี่ขนาดใช้ส้อมอย่างเดียว อ่ะกินทุกองค์ประกอบไม่รู้มีอะไรแบบสีส้มๆตรงนี้ด้วย อืม พอเข้าปากไปรสชาติแรกคือหวานแต่มันจะเป็นหวานหอมผลไม้อะไรสักอย่างออกมาแล้วตัวแกะนุ่มจริงๆไม่มีกลิ่นสาบน้อยมากมีน้อยมากความหวานมันจะมีความเปรี้ยวนิดนึงที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาจนกระทั่งเราเคี้ยวหมดอันนี้เป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมรีวิวน้ำส้มกัน
ต้องมีไฟมา
หวานมีเนื้อส้มหลอดเป็นหลอดกระดาษอมเปรี้ยวน้อยมากถ้าไม่ได้เปรี้ยวเลยไม่ได้ถ้าไม่ได้รู้สึกเปรี้ยวเลยจะเป็นความหวานเบาๆไม่ได้หวานเหมือนมันจะมีน้ำส้มบางประเภทที่หวานแบบหวานแบบอยากจะลองกรี๊ดอะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็ก็เป็นความหวานของน้ำส้มแค่นั้นเองหลอดเขาจะเป็นหลอดกระดาษนะครับส่วนอันนี้ก็คือน้ำมะนาว <laughs> เปรี้ยวมันก็ควรเปรี้ยวเพราะมันเป็นน้ำมะนาวแต่มันไม่ได้เปรี้ยวแบบตาหยีนะแต่มันเป็นความเปรี้ยวแบบสดชื่นนะคนชอบกินเปรี้ยวมันจะเป็นเปรี้ยวที่แบบไม่ได้รุนแรงปรี๊ดมากนะครับแต่ว่าก็ทำให้เราตื่นได้ระดับหนึ่งอันนี้คือ lobster linguine นะครับก็จะเป็นเส้นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวลองชิม แล้วก็เอาเนื้อมันขึ้นมาด้วย นี่นะฮะรู้สึกเหมือนตัวเองเหมือนเชฟเอียนมากขึ้นไปเรื่อยๆ เส้นใหญ่คือเส้นเนี่ยมีความหนารสชาติคล้ายๆซอสมะเขือเทศบนพาสต้าแต่รสชาติมันไม่ได้หวานกระโดดรสชาติมันจะ นวลแล้วก็อ่อนนิดนึงสัมผัสของตัวเนื้อกุ้งล็อกล็อกล็อกแบบตัวกุ้ง rock lobster เนี่ยจะคล้ายๆในเมนูจานแรกก็คือจะเป็นก้อนๆขยุ่มขยุ่มมานะครับดังนั้นรสชาติจะเป็นรสชาติอ่อนๆนะครับเส้นจะคล้ายๆเรากินเส้นปลาแต่ไม่ได้ดึงเท่าขนาดนั้นส่วนนี้คือปีกไก่ทอดนะครับขออนุญาตใช้มือนะครับเมนูนี้ก็เป็นปีกที่ค่อนข้างใหญ่แล้วเขาก็โรยอะไรสักอย่างแล้วก็ราดซอสมามีใบมะกรูดด้วยขอใบมะกรูดก่อน ไม่กรอบใบมะกรูดถ้าทอดในน้ำมันที่เดือดจัดใส่ลงไปนะครับแล้วทำให้กรอบสุดๆได้เนี่ยมันจะเป็นความกรอบที่อร่อยนะครับแล้วก็จะไม่ขมนะครับเพราะมันจะกรอบแล้วขาดออกไปเลยนะครับแต่นี้ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะอ่ะมาดูที่เป็นเมนูจานนี้จริงๆดีกว่านะครับเราต้องรีวิวเปลือกไก่สิไม่ใช่เราต้องรีวิวปีกไก่สิไม่ใช่เปลือกไก่แล้วก็ไม่ใช่ใบมะกรูด อืม หวาน อมเปรี้ยวเค็มนิดนึงคล้ายๆกินซอสอะไรสักอย่างอ่ะหอมด้วยคล้ายๆแจ่วแต่ความหวานนำความหอมข้าวคั่วมาเลยทำให้รู้สึก เหมือนแจ่วส่วนตัวปีกไก่ก็คือมันมีความกรอบด้านนอกนิดเดียวนะครับนอกนั้นจะเป็นความนุ่มของปีกไก่ทอดไม่ได้มากจนเกินไปมันเลยไม่ได้ทำให้ตัวเนื้อไก่แข็งอันนี้ไม่ใช่สคริปต์นะอันนี้คือเมนูนะครับ เอ่อส่วนใหญ่เมนูอาหารจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณถูกสุดสองร้อยห้าสิบนะครับแพงสุดจะเป็น สองพันหนึ่ง ก็เป็น selection of seven item นะครับคือเจ็ดอย่างราคาตรงนี้ยังไม่รวม service charge สิบ กับ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ แล้วก็อย่าง lobster roll french fry อะไรอย่างเงี้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบ barbecue wagyu beef finger ribs mushroom spinach salad ไอจานแรกอะที่มันหั่นเต๋าๆมาอันนั้นก็แปดร้อยห้าสิบนะครับ lobster linguine cheese tomato sauce อ่าจานเนี้ยนะครับ อันนี้พันสามนะครับก็ราคาเฉลี่ยแบบนี้นะครับก็มีตั้งแต่ราคาที่เลเวลตั้งแต่สองสามร้อยแปดร้อยเก้าร้อยแล้วก็ไปถึงพันถึงสองพันนะครับก็มีให้เลือกนะครับสำหรับดูจาก rate ราคาก็เป็นราคาปกติใน feel ร้านอาหารแบบนี้ขอร้องเวลาดูเนี่ยอย่าเอาราคาแบบนี้ไปเทียบกับร้านที่เป็นร้านธรรมดาเนอะไหมครับเพราะว่าก็คือบรรยากาศคือวิวดังนั้นเนี่ยเวลาเทียบราคาเทียบกับใน rate แบบเดียวกันนะฮะดังนั้น rate แบบเดียวกันก็คือ rate ร้านอาหารแบบนี้ที่เป็น rooftop แบบนี้ก็คือราคานี้แหละนะครับอันนี้เป็นอะไรไม่รู้แหละจริงๆเขามาเสิร์ฟตั้งแต่ตอนแรกแต่เรายังไม่ได้ชิมเดี๋ยวเอามาลองชิมนิดนึงนะ โอ้กลิ่นเลมอนแบบชัดมากอ่ะหอม มันจับดีๆกลัวก้านหักมากเลยความรู้สึกแรกคือหวานก่อนแล้วก็อมเปรี้ยวหน่อยๆเป็นกลิ่นเลมอนที่ชัดมากหวานหอมอันนี้คือปูนิ่มไม่ใช่ปูอันนี้คือปูนิ่มซอสมะขามนะครับอันนี้ก็คือซอสมะขามนั่นเองเดี๋ยวขอลองชิม เขาทอดมาดีนะครับคือไม่อมน้ำมันเนี่ยดูดิคือแห้งถ้าดูไกลๆนะเอามาวางเนี่ยเหมือนไก่คาราเกะธรรมดาเลย ตัวซอสนี้ค่อนข้างข้น เนื้อซอสหนักดังนั้นพอจิ้มนิดเดียวมันติดขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ไม่อมน้ำมันจริงๆข้างนอกมีกรอบนิดนึงสัมผัสด้านในจะเป็นนิ่มๆของปูนิ่มมีกลิ่นหอมอ่อนๆแต่ว่าพอเข้าปากไปเนี่ยซอสมะขามมันไม่ได้หวานมากจนเกินไป มีความรู้สึกถึงแต่หวานหวานนำนะครับแล้วก็กลิ่นซอสมะขามขึ้นมาชัดมีตัดด้วยเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับนิดเดียวความโดดเด่นของเมนูนี้และรสชาติทั้งหมดอยู่ที่ซอสมะขามอย่างเดียวนะครับอันนี้อะไรสักอย่างอีกอันนึงอะเมนูแบบมีแต่อะไรสักอย่าง <laughs> ด้านบนเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองชิมดู ไอฟองๆด้านบนอ่ะหอมอ่ะเป็นฟองที่นุ่มนะแล้วมันเสิร์ฟนานแล้วยังมีฟองเหลืออยู่อ่ะเปรี้ยวผลไม้ตัดด้วยความหวานนิดนึงหอมอร่อยอันเนี้ยถ้าอยากสั่งก็เปิดคลิปนี้ cap shot นี้เราให้พนักงานดูว่ามันคืออะไรแล้วกันนะครับนะครับเราก็ปิดคลิปกันที่ตรงนี้แล้วกันเนาะสว่างจ้ามากนะครับเราใช้ไฟที่พกมาเองนะครับสำหรับที่ rooftop ของ Hyatt ที่นี่นะครับก็เมนูอาหารก็จะประมาณนี้คือเน้นเป็นเมนูค็อกเทลเป็นเมนูม็อกเทลที่สำหรับมาดื่มมาปาร์ตี้กันนะครับมากกว่าที่เราจะมานั่งกินมื้อหลักแต่ว่าถ้าถามว่าจะมากินมื้อหลักเลยเนี่ยก็ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าเมนูเขาจะไม่ได้หลากหลายมากนะครับก็จะเป็นใบแบบที่ให้ดูนะครับแต่ว่าถามว่าอิ่มไหมคืออิ่มมากๆเหมือนกันเหมาะสำหรับเอ่อมาสัก เจ็ดแปด คนนะครับสั่งมาเยอะๆแล้วก็มาแชร์กันนะครับก็ลองดูเดี๋ยวเราจะทิ้งข้อมูลเอาไว้นะครับว่าจองยังไงนะครับรายละเอียดเป็นยังไง ข้อมูลเว็บไซต์หรือเพจนะครับเดี๋ยวอยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ เป็นแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่นี่ที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือบรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็ส่วนถ้าอยากได้บรรยากาศเสียงดังๆนะครับข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะปิดคลิปด้วยด้านล่างนะครับบรรยากาศของปาร์ตี้นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเราจะได้เจอกันเวลาร้านเล็กๆเนี่ยอะไรที่เป็นเมนูสั้นๆเราจะอัพลงไปใน story แล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ